สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ข้อดีของคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยก็คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ และที่สำคัญเนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามด้วยนะคะ เพราะด้วยความที่เขาเป็นคนที่พูดจาหยอกล้อหยอดเก่งค่ะ แล้วก็เป็นคนที่พูดจาดูนุ่มนวลน่าฟังนะคะ คารมคมคายถือว่าเด็ดทีเดียวนะคะ แต่ในบางครั้งเนี่ยคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยก็มีความอินดี้นะคะ คิดจะทำอะไรก็ทำนะคะ คิดไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำนะคะ ค่อนข้างที่จะทำอะไรตามอารมณ์ของตัวเองอยู่เหมือนกันนะ ภายนอกแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเวลาที่ใครได้คุยหรือว่าได้อยู่ใกล้ๆคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อาจจะรู้สึกหลงเสน่ห์ค่ะ เพราะคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยเวลาที่เขาพูดคุยด้วยนะคะ เขาจะใช้สายตาในการจ้องมองค่ะ เรียกว่าสายตาของคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยมีเสน่ห์เย้ายวนนะคะ ก็เลยทำให้คนรอบข้างเนี่ยหลงไหลได้ค่ะสำหรับข้อเสียของคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ข้อเสียของคนที่เกิดในวันนี้ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ประชดประชันค่ะเหน็บแนมเก่งนะ และในบางครั้งเนี่ยก็มีความคิดมากนะคะ ฟุ้งซ่านค่ะ เป็นคนที่จุกจิกนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ บางทีก็เก็บกลับมาคิดกลับมาน้อยใจนะคะ เป็นคนที่ชอบระแวงขี้สงสัยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดเยอะคิดไกลด้วยค่ะ มโนไปไกลนะคะ แล้วก็ใส่ใจกับคำพูดค่ะ ถ้าหากว่าใครพูดอะไรที่ไม่เข้าหูนะคะ เขาก็จะเก็บมันนอยได้เป็นวันๆทีเดียวนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ